สุดยอดอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ P18 ARCHER นะฮะ หลายคนบอกแล้วมันยี่ห้ออะไรวะ P18 ARCHER นะฮะนี่Dahon นะฮะ สุดๆไปเลยรุ่นนี้นะฮะเขาเรียกว่ารุ่นชนห้างนะฮะอันนี้เป็นมือสองนะ มือสองที่ดูสภาพดิ นะฮะดู รอยนะฮะ นี่นะฮะ ก็คือเป็นมินิหมอบนะฮะ โอ้โห นี่เขาเรียกว่ารุ่นชนห้างนะฮะรุ่นชนห้างแต่ว่าคันนี้เป็นมือสองที่สภาพแบบว่า โอ้เรียกได้ว่า 90% เลยนะฮะประมูลมานะฮะนี่นะฮะ ไม่ต้องบอกนะว่าราคาเท่าไหร่นะในห้างนะที่นี่ discount ประมาณ 30-40% เลยนะฮะ จากราคาในห้างนะ อย่างน้อยๆต้องมี 25% แล้วนี่นะฮะ ดูนี่นะฮะ สายพันธุ์ดูที่ปรับนะปรับเบรกนะปรับเกียร์จูนเกียร์ เป็นโซล่านะฮะเป็น นี่18 speed นะฮะ92 18จานหน้า2ใบ มี2สีเลยนะฮะอยู่ที่ K-Bike 168นะ ใครที่อยากได้รถสีสภาพนี้มาจัดเลยนะฮะ ราคา discount นะฮะ ก็คือไม่เหมือนออกห้างอ่ะนะ รับรองว่า ได้ประหยัดลงไปอีกเยอะเลยนะฮะ ประมาณ 20-30% เลยนะ นี่ โอ้โหนี่ ทุกอย่างนะ Dahon ทำมาดีจริงๆรุ่นนี้นะ โอ้ สองคันนะมี2คันนะ P18 มีสีเงินกับสีออกเทาๆนะฮะเทาๆเกล็ดหิมะว่างั้นเถอะ เนาะเกล็ดแก้ว เกล็ดฟุ้งฟิ้งอ่ะเนี่ยอันนี้สีเงินนะดู ตาDahonนะแทบมองไม่เห็นเลยนะสีเงินเหลื่อมๆนะฮะ นี่ เบาะนะเป็นมินิหมอบนะฮะมินิหมอบของDahonทำมานะ นี่ ของ K-Bike 168นะ โทรไปสอบถามได้เลยนะฮะ10451นะ โอ้นี่ อ่ะใครสนใจนะจอดอยู่นี่แล้ว2คัน ช้าหมดอดด้วยนะ